ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องพี่เดือนพาปั่นอีกตามเช่นเคยนะครับผมนะโอเคป่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม ไวด์แบนดิโต อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็มาด้วยทุน 5,000 บาทนะครับผมนะก็จัดเลยแล้วกันนะครับผมนะ bet 50นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมนะ ป่ะ ยาวๆนะฮะวันนี้นะผมนะชิวๆนะจ๊ะ เอ้ยกด กดไม่มาเลย กำลังจะพูดเลยนะทุกคนนะ มาให้เฉยเลยว่ะ กีตาร์สวยเจมาว่ายังไงล่ะครับดอกนี้โอ้โห กดเองแล้วรู้สึกแบบ กดเองแล้วรู้สึกเหงาเหงาวะทุกคนไปให้มันกดให้ดีกว่านะผมนะ กดเองแล้วเหงาจัดเลยนะครับผมนะ เหลือ 3,000 ละไอ้เหี้ยเหลือ 3,000 ละแป๊บเดียวทุกคน เกินไปว่ะ สวย มาดิครับผมนะ ไหลก่อนโอ้โห เคแถวแรกไม่มานะผมนะ เธอกะจะให้มันไหลก่อนนะฮะ โอ้โหเงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลยนะ สวยงาม เจดอกนี้มา โอ้โห เกือบไปแล้วโอเคครับผมนะ free game มาจนได้ทุกคน โอ้โห โดนไปโอ้โหโดนไปเท่าไหร่น่ะโดนไปประมาณ 1,500 free game กว่าจะมานะ free game มาทีก็ขอให้จ่ายดีๆหน่อยนะครับผมนะ โอ้โหจ่ายแบบนี้ ก็เหงาดีครับผม มาสวย ขอ A แถวแรกหน่อย A แถวแรกโอ้ยทำไมไม่มาล่ะครับเนี่ยปะโถเอ้ย เดี๋ยว7รอบหมุนว่าไงครับ โอ้โห เฮ้ย มันจะเกินปุยมุ้ยทุกคน โอ้โหเกินไป จ่ายแบบนี้ก็เกินไปทุกคน จ่ายไม่เกรงใจแบบไม่เกรงใจเบ็ดเลยนะครับผมนะ เกินไปว่ะ โอเคมาเคดอกนี้สวยงามครับ ไปต่อดอกนี้200 บาทว่ายังไงล่ะครับโอ้โห รางวัลก้อนโตมาดิครับผมนะดอกนี้เท่าไหร่ครับ ไปดูครับผมไปดูให้รางวัลก้อนโตนะผมนะโอ้โหจบที่ 1,064 บาทนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะไม่ได้แย่นะครับผม ไปลุยต่อนะฮะ โชว์ ว่ายังไงครับดอกนี้ A แถวแรกมาไม่มานะครับผมนะ โอเคครับ bet 50ทุกคน free game จ่ายอยู่ 2,000 เป๊ะเลยนะครับผมนะ คือแบบ ค่อนข้างที่จะแห้งอยู่นะเอาตรงๆนะทุกคน โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจะมาให้แก้มือแล้วทุกคน อีกตัวเดียวเองนะผมนะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตลด bet ไป40เลยแล้วกันนะผมนะ50แบบ free game ไม่จ่ายเลยว่ะทุกคน ไปเลยกันยาวๆนะวันนี้นะฮะ น้าผีโอ้โห มีเกมมา2ตัวว่ะทุกคน สวย10แถว2ไม่มานะฮะ ไปต่อไหม ส่วนใครที่อยากเล่นอยากตามนะผมนะลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะผมนะและไม่ต้องทำ turn นะฮะโอ้โหดอกนี้เต็มกระดานไป 1,000 บาทสวยงามครับผมนะโอ้โห ขอบคุณครับผมไปดีครับ 1,240 หวานเจี๊ยบ ได้อยู่นะทุกคนนะ ถือว่าได้อยู่นะทุกคนมันก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะฮะ มา200 กว่าบาทโอ้โห มันก็ไม่ได้แย่แบบขนาดที่มันไม่จ่ายเลยอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห scatter จะมาทีละ2ตัวอย่างเดียวเลยวะทุกคน โอ้โห มา10ดอกนี้สวยงามไหลไปก่อน อะไรต่อไหมสวยงามครับเจแถว2มา บาราคักแถว2โอ้โหไม่มาเลยว่ะเอ๊ะเกินไปนะครับผมนะ ยังไงดีทุกคน ขอปรับ bet แป๊บหนึ่งนะผมนะขออนุญาตเล่น bet 70เลยแล้วกันนะฮะ ไปเดี๋ยวขอให้มันหมุนเองนะผมนะ ผมจะไม่หมุนละปวดมือ bet 70 30รอบนะผมนะมา อย่าบอกว่าโดนนะวันนี้อย่าบอกว่าโดนนะ หนักเลยหนักเลยจริงๆแบบเนี้ย สวยครับมา กีตาร์ว่ายังไงล่ะ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ เรียบร้อยเน็ตกูอีกแล้ว เน็ตเป็นอะไรก่อนเนี่ยเฮ้ย bet 70ก็ไม่เข้านะครับผมนะหัวร้อนแล้วนะตอนนี้ ไอ้จากกำไรอยู่ดีๆนะครับผมนะ โอ้โห เกินไปว่ะทุกคน ไม่เข้าเลยนะผมนะขออนุญาตเล่น bet 100เลยแล้วกันนะผมนะ30รอบครับไป จัดไปเลยนะผมนะ สวยครับกีตาร์ตรงนี้ 2,400 ไปต่อ โอ้โห scatter เฮ้ย โอ้โห scatter อยู่บนเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ เกินไปว่ะทุกคน มาสวยงามครับดอกนี้730โอ้โหไม่ไหลต่อเลยนะครับผมนะ ไม่ไหลต่อเลย มา10แถวนี้สวยโอ้โห เคแถว3แถว2ไม่มานะผมนะเมื่อกี้นะฮะ สวยงามครับขอกีตาร์หน่อยแถวแรกโอ้ไม่มีอะไรมาให้เลย มาแต่ไม่จ่ายนะผมนะไม่ตรงตัวนะฮะ ได้อยู่ เจมาสวยงามอะไรคิวแถวแรกไม่มาเลยว่ะ โอ้โห bet 100ฟรีเกมก็ไม่มานะ สุดจัดเลยว่ะโคตรแข็งเลยอะวันเนี้ย น่าจะไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันเลยโคตรเหนียวเลยว่าไป bet 250รอบผมนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ รวยเลยดีกว่านะผมนะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ bet 200แป๊บเดียว free game เขาเลยนะครับผมนะโอเคเกือบจะได้4ตัวแล้วนะฮะเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงบนอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะสวยงามครับ วาย2ตัวแบบนี้การันตีการจ่ายนะครับผมมา A แถวแรกสวยงามครับแบบนี้ขอ J มาหน่อยรู้เรื่องไปต่อดอกนี้คูณ6ไปแล้วไหลอีกไหมโอ้โห ไม่ไหลว่ะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ ถ้าจบ free game รอบนี้ถ้าจ่ายเยอะผมพอนะบอกตรงนะฮะถ้าจ่ายเยอะผมพอเลยนะ มาขอสวยๆหน่อย ขอ 5,000 พอนะไม่เอาอะไรมากขอ 5,000 พอ จะให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โห โอ้โหจ่ายดอกเดียวเงียบเลย เงียบไปเลย โอ้โหเกินไป รู้เรื่องครับสุดท้ายสไตล์ PG ตามเช่นเคยกูว่า 5,000 ไม่ถึง 5,000 bet 200ทุกคน โอ้โห เกินไปว่ะเฮ้ย โอ้โหอีก200บาทกูว่าน่าจะได้อยู่นะ มาสวยงามครับดอกนี้รู้เรื่องครับผมนะแตกมา940พอครับผมนะเลิกครับรออะไรล่ะทุกคน โอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุนประมาณ 5,000 กำไรก็ 5,000 กว่าๆนะก็ตีกลมๆก็หมื่นกว่านะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะส่วนใครที่ชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้พี่เดือนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม